สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้เขาเจ้าเนาะอ่ามายืนอยู่เนาะขัวหรือว่าสะพานแห่งหนึ่งเนาะถือว่าขัวหรือว่าสะพานนี่ถือว่าเขาเอิ้นว่าเป็นคันสิว่าอันนั้นอันของคันสิว่าเป็นสะพานส่วนตัวก็ว่าเป็นขัวส่วนตัวเป็นเส้นทางส่วนตัวของนิติบุคคลเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ล่ะจึงค่อยว่าท่านผู้ชมได้เบิ่งยังบ่ทันได้เป็นของอันนั้นขัวหรือว่าทางอันหลวงแห่งชาติเทื่อเนาะของส่วนบุคคลนี่ถือว่าเพิ่นก็เฮ็ดงามอันนั้นลักษณะลวดลายก็คล้ายๆญี่ปุ่นเนาะนี่ล่ะเบิ่งแต่ผนังเบิ่งแต่ขอบเพิ่นก็เพิ่นก็เฮ็ดลักษณะสไตล์ญี่ปุ่นเพราะว่าอยู่ในนี่ก็แม่นมีอันคนญี่ปุ่นคือหลวงหลายก็ว่าคืออาจจะเป็นจั่งซั้นก็มีห้างเนาะห้างฮาบิโตะเนาะห้างชื่อญี่ปุ่นก็ถือว่าใหญ่สมควรเบิ่งตั้งแต่กกไผ่นี่ก็รู้แล้วเพราะญี่ปุ่นเขาเจ้ามักปลูกกกไผ่เด้บ้านเราก็มักบ้านเราหั้นบ่ปลูกมันก็เกิดขึ้นเองบ่อึดบ่อยากเนาะกินหน่อไม้แซ่บแต่ว่าอันนี้เพิ่นเป็นการเอาต้นไผ่มาประดับประดาปลูกปลูกอยู่แคมรั้วแคมฮาวเนาะเลาะตามแคมรั้วท่านผู้ชมนี่นะเนี่ยรั้วของตึกตัวนี้ตึกของเจ้าของเพิ่นนี่ล่ะเด้อนี่ล่ะตึกชื่อตึกนี่น่ะแม่นเจ้าของเพิ่นล่ะเพิ่นบ่มีแต่ตึกเดียวเนี่ยเพิ่นมีทั้งอยู่ทางหลังข้าพเจ้าหุ่นบักหลายๆตึกเด้อท่านผู้ชมเด้อเห็นบ่ชมไปเบิ่งไปเขาเจ้าสิพาย่างเลาะออกไปจากถนนนี่ล่ะส่วนตัวของเพิ่นนี่แล้วก็สิออกไปหาเส้นทางใหญ่สอดใส่เส้นทางหลวงแห่งชาติก็ว่าแม่นครับเนี่ยพาย่างออกไปเขาเจ้าก็พาเลาะเลาะไปเบิ่งนี่นะท่านผู้ชมนี่ไปเบิ่งไปผู้ชมเอ้ยมาเบิ่งวิถีชีวิตบรรยากาศของชาวกรุงเทพมหานครเนาะนี่นะที่ว่าเพิ่นใช้ดำรงชีวิตแนวใดยามมื้อเช้ามื้อเช้านี่แหละเนาะ อืมท่านผู้ชม ทางในเพิ่นก็มีเซเว่นอีเลฟเว่น เนาะอำนวยความสะดวกทุกอย่างท่านผู้ชม ก็ไปนี่แหละ ด้านหน้าจะเป็นเส้นทางหลวงแห่งชาติถือว่าเป็น อันเนาะ ถนนอ่อนนุชก็ว่าแม่ถนนอ่อนนุชนี่ก็คือ อันน่ะซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดเด้อท่านผู้ชม ก็จึงเพราะว่า อันเดียวกัน ซอย สุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ด และถนนอ่อนนุชนี่แม่นอันเดียวกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่นะ ไปเบิ่งค่อย อืม ถือว่าเป็น ให้ว่าคนเขียนให้ว่า ข้อความประกาศถนนนี้เป็น นะถนนส่วนบุคคล ซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทอ่อนนุชแลนด์จำกัด เขาเจ้าก็สิบ่ได้อ่านหลายเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ว่าให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไป เนี่ยไป นี่ อันนี้เราก็สิย่างออก ออกมาหาถนนอ่อนนุชเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็มีผู้คน เพิ่น ออกมาเพื่อย่างออก กำลังกายเพื่อสุขภาพ เนาะตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะเห็นบ่ รถเขาออก นี่ เจ้าก็สิพาท่านผู้ชมได้มา เบิ่งบรรยากาศ ยามเช้าๆอยู่ อยู่นี่แหละอยู่ ถนนอ่อนนุชนี่แหละ แล้วก็สิพา ข้ามไปทางหน้าเด้อสุมเด้อพาย่างเลาะ ไปตามถนนใหญ่ถนนอันนั้นนะหลวงแห่งชาติละบัดนี้นะเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถึงที่เป็นซอยอันสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดมันก็ซอยแต่ว่าคำว่าซอยนี่ก็ถือว่า บ่เป็นซอยละถนนสี่เลนบักใหญ่ๆนะ ซึ่งเขาเอิ้นว่าถนนอ่อนนุชนี่นะท่านผู้ชมนะ ถนนอ่อนนุชนะท่านผู้ชมเด้อนี่นะ อ่อนนุชท่านผู้ชม อันนี้ถนนอ่อนนุชเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถนนอ่อนนุชก็คือ อันนี้ถนนซอยอ่อนนุชหนึ่งทับหนึ่งเห็นบ่ อ่าน่ะ ถนนอ่อนนุชอ่า อ่าหรือว่าซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดแม่นอันเดียวกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ชื่ออันเดียวกันนี่แหละ เดียวกัน ด้านหน้านี่จะแม่นนั่นน่ะห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าเด้อ อัน ต่อมาก็จะแม่น ตึกคอนโดมิเนียมไนท์ บริดจ์ อันนี้เพิ่นหากก็ปลุกใหม่ๆหากก็แล้ววังนี่แหละ ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่ามันสำเร็จนี่ ประมาณหนึ่งปีเนาะ ประมาณหนึ่งปีนี่แหละท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าตอนข้าพเจ้ามาเรื่อยๆ ก่อนโควิดถือว่าเห็นพระเจ้ากำลังสร้างอยู่ยังบ่ทันได้ ก่อสร้างนี่ยังบ่ทันได้ครึ่งหนึ่งมันเอาไปความสูง พอดีหลังจาก ช่วงโควิดเกิดขึ้นมาแล้วก็ ข้าพเจ้าก็บ่ได้มาบ่ได้มาแล้ว มาตอนนั้น ตอนหนึ่งตอนช่วง โควิดนี่แหละแต่ว่าได้เคยเข้ามาเวียกน้อยหนึ่ง ก็เห็นชื่อว่าเห็นว่าแล้วก็สิแม่นในปีหนึ่งผ่านมานี่แหละบ่บ่เกินปีดอกท่านผู้ชมเด้อ ว่าในบริดจ์ไทม์ออนนุช หัวปิดติดระเบียงวิวแม่น้ำจ่องวันนี้พร้อมโอรากูดแคทเริ่มสามล้านเก้าสิบ สามล้าน สามจุดเก้าเก้าล้านบาทเด้อ อ้าวเจ้าสิพาย่างไป ตาม ย่างไปตาม อันนั้นทางย่างนี่แหละเบิ่งวิถีชีวิตของ ชาวกรุงเทพมหานครยามเช้าๆเพิ่นก็มี พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นก็มาย่างบิณฑบาตเนาะ นี่แหละ ตามกิจกรรมของเพิ่นของศาสนาพุทธเนาะ ศาสนาพุทธก็แม่น พระสงฆ์องค์พระเจ้าน่ะเพิ่นเป็น อันตัวแทนอันหนึ่งขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เนาะ ก็สิว่าตัวแทนของศาสนาพุทธก็ว่าแม่น หรือว่าชาวไทยก็คือชาวลาวก็คือชาว อันนั้น โลกต่างๆที่ว่าเพิ่น อันนั้น อันนั้น เชื่อถือและมีความเลื่อมใสหรือว่าในพุทธศาสนาเนาะเพิ่นก็ได้ มา พากันมาตักบาตรหยาดน้ำเพื่ออุทิศ ส่วนบุญกุศลให้แก่ อัน บรรพบุรุษก็คือ ปู่ย่าตายายที่ได้ล่วงลับไปแล้วนั้นเนาะ ให้ได้มามารับเอา ส่วนบุญกุศล เนาะ ที่ว่า อันผู้ที่ว่าได้อันน่ะอันตักบาตรไปแล้วเนาะให้ตักบาตรให้เนาะ โดย ต่อหรือว่าสื่อจาก อันน่ะพระสงฆ์องค์พระเจ้าหั่นล่ะ ให้ คือ เขาจะส่งต่อให้เนาะให้ได้รับ เนาะส่วนบุญกุศลนั้น ถ้าหากผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้นหาก อันน่ะ ตกทุกข์ได้ยากก็ให้ พ้นทุกข์พ้นยากเนาะ ให้ได้ ทุกข์อยู่สุขสบายถ้าว่าอยู่สุขสบายแล้ว ก็ให้สุขสุขยิ่งขึ้นไป อันนี้เป็นวิถีชีวิตอันหนึ่งของชาว พุทธศาสนิกชนหรือว่าศาสนาพุทธอยู่ประเทศไทยก็คืออยู่ประเทศสปป.ลาวก็คือ อยู่ประเทศต่างๆที่ว่า มีความเลื่อมใสศรัทธาในการนับถือศาสนาพุทธเด้อท่านผู้ชมนี่แหละคือว่าพระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่น เป็นตัวแทนอันหนึ่งขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเด้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่นก็มาบิณฑบาต เนาะก็มีชาวพุทธศาสนิกชนได้หลั่งไหลกันมาตักบาตรหยาดน้ำเขาเจ้าสิพายางต่อไปอีกท่านผู้ชมเด้อ อันนี้วิถีชีวิตยามเช้าๆของ อันชาวกรุงเทพมหานครอยู่แถวอ่อนนุชนี่เลยท่านผู้ชมเด้อ ไปเบิ่งไป อยู่ในซอยเนาะ ไปเบิ่งไปทำซุมนี่แหละ วิถีชีวิตอันหนึ่งของ ชาวกรุงเทพมหานครยามเช้าๆมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์ถือว่าก็บ่มีรถแล่นหลายเพราะว่า อันคนส่วนหลายก็แม่นว่า ได้ อ่าส่วนหลายก็แม่นว่าได้ อันเดิน ได้เดินทางออกไปต่างจังหวัดเนาะ อ่าเพื่อว่าไปพักผ่อน เนาะ พาครอบครัวไปพักผ่อนหย่อนใจท่านผู้ชมเด้อ ในนี่ก็เป็นตลาดเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ ไปเบิ่งไปท่านผู้ชมนี่แหละบรรยากาศ ต่างๆของสาว กรุงเทพมหานคร เนาะ ใช้ชีวิตแบบง่ายๆแบบเงียบๆแบบสบายๆท่านผู้ชม อันนี้มันเพิ่นขาย เนาะก็สิว่าน้ำเต้าหู้ก็ว่าแม่นท่านผู้ชม น้อย อ่าเบิ่งไปเบิ่งไป ยาวๆเด้อท่านผู้ชมเด้อเบิ่งยาวๆยาวๆ อันนี้แม่นรถอันน่ะ อันพระโขนงวัดมหาบุตรวัดยางวัดปากบ่อตลาดเอี่ยมบิ๊กซีหมู่บ้านเสรี เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมเบิ่งยาวๆยาวๆ ยาวๆยาวๆเขาเจ้าก็สิบ่ได้อธิบายหลายปานใดเนาะอันนี้เป็น Big C Extra ก็มีรถสองแถว เบิ่งไปเบิ่งไปบ่ตลาดเพิ่นก็มาขายแต่เช้าๆ เขาเจ้าสิบ่ได้ย่างบ่ย้านรถเนาะย่างรถมันแล่นไวหลาย ให้มันคนหลายๆอั่นยามมื้อแลงจึงค่อยสิย่างนำก้นนั่น อันนั้นน่ะเพิ่นหั้นเนาะ อันน่ะย่างนำก้นคนที่เพิ่นย่างข้ามหั้นน่ะตอนนี้เขาเจ้าโอ้ปวด ขาเนาะได้ขอโทษขออภัยบ่ได้ย่างข้ามไปให้เบิ่งไกลๆจั่งซี้เอาน่ะเพิ่นก็จอดให้อยู่ เพิ่นก็ดีอยู่รถยาวเอาข้ามแต่ว่าบางเทื่อบางที อันมันดอครับผู้ชมบ่แม่นว่ารถใหญ่รถสี่ล้อแต่รถมอเตอร์ไซค์อะน่ะอันตราย <laughs> รถ รถสี่ล้อนี่จอดแต่รถสองล้อบ่จอดนี่ ก็อันตรายสมควรท่านผู้ชมเพราะรถนี่แถวนี้มันแล่นไวหลายเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาจึงค่อยว่าข้าเจ้าก็สิได้ ถือว่าสองแถวตัวหนึ่งออกแล้วสองแถวตัวนึงออกไปนี่เบอร์สี่ ซีคอนไปฮอดซีคอนพุ่นเด้อไปฮอดพระโขนงไปฮอดซีคอน ซีคอนสยามหั่นล่ะซีคอนสยามก็ถือว่าโอ้อยู่ไกลสมควรเนาะ ซีคอนสยามหั่นน่ะ บ่แม่นไอคอนสยามเด้อซีคอนสยามอยู่แถวอันนั้น อันนั้นอันนั้นถนนอันนั้นอิหยังอีกแล้วลืมอีกแล้ว แถวถนนนั่น อืม อ่าข้าเจ้าก็อัลไซเมอร์ขึ้นสมองแล้วก็คือเอาซีคอนรถ รถสองแถวนี้จะไปฮอดซีคอนเด้อ ซีคอนก็ มีอยู่หั่นเนี่ยมีห้างพาราไดซ์ห้างซีคอนเนาะ แล้วก็หลายๆห้างได้แล้วก็ อิหยังอันน่ะอันนั้น ตลาดอันน่ะรถไฟบ่อิหยังหลายๆเด้บ่ทันก็เป็น แหล่งจุดศูนย์ อันน่ะอันนั้นน่ะ เอ่อการค้าอันหนึ่งที่ว่ามีคน อันนั้น หลวงหลายภายมากเนาะเป็นแหล่งจุดใจกลางเมืองอันหนึ่งของกรุงเทพมหานครคือกันถนนศรีนครินทร์เด้อ ไปฮอดถนนศรีนครินทร์พุ่นล่ะซีคอนพุ่นล่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะ เบิ่งไปเบิ่งไป เบิ่งเบิ่งนี่ล่ะ เบิ่งยาวๆยาวๆไปนำกันนี่บ่ อันนี้เป็น อันนี้เป็นตัวแทนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นมาให้ อันน่ะคำพรใจให้แก่ อันพุทธศาสนิกชน ได้อยู่ดี ได้อยู่ดีกินดีค้าขาย อันน่ะให้ร่ำให้รวยชาวพุทธศาสนิกชนเพิ่นได้มา อันน่ะตักบาตรหยาดน้ำละ เนาะเพื่ออุทิศตนให้แด่เนาะ ให้ทานอันน่ะ อันแล้วก็น้ำต่อพุทธต่อพระสงฆ์องค์เจ้าเพื่อให้ส่งต่อไปให้ เนาะ บรรพบุรุษก็คืออันนั้นน่ะปู่ย่าตายายที่ได้ล่วงลับไปแล้วนั้นให้ได้มารับเอาส่วนบุญกุศล นี่เนาะ อันถ้า ยังได้ตกทุกข์ได้ยากก็ให้ได้ พ้นออกจากความทุกข์ความยากถ้าได้ อันนั้นมีสุขแล้วก็ให้สุขยิ่งๆขึ้นไปเด้อท่านผู้ชมเด้ออันนี้แม่นอันนั้นคำอวยพรของ อันนั้นพระสงฆ์องค์พระเจ้าซึ่งแม่นตัวแทนอันหนึ่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเด้อเอาท้ายสุดนี้ก็ สิได้ยุติคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะโชคดีโชคดีเบ้อทุกคนเนาะโชคดีโชค